สวัสดีค่ะ อันนี้คลิปไม่ได้ออกออกโฆษณานะคะ คลิปถามพี่ปุ้ยเฉยๆ รางห้าทับสองใช่ไหมพี่ปุ้ยค่ะ ตัววัสดุเนี่ยมันจะเป็นนี่ของแท้นะทุกคนต้องดูให้ชัดเจนนะว่ามันมีตามงกุฎหรือเปล่านะ ถ้าเป็นตามงกุฎก็คือโอเคของ Interprise ถูกต้องนะคะ ซึ่งเราอ่ะมีขายอยู่ในลูกค้าตามฟาร์มนะคะ ส่งออกด้วยใช่ไหมอันนี้
ส่งออกด้วยค่ะ
อ่ะเกรดส่งออกทุกคนเราสามารถตีหัวได้ โอ้เจ็บ เพราะว่าแข็งแรงสองร้อยแปดสิบรวมแวตแต่ว่าถ้าเกิดสำหรับตัวแทนนะคะ ทักมาวันนี้มีโปรพิเศษลด สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับรับลมหนาวถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะคะ
จำนวนสองร้อยเส้นนะจ๊ะ
ฉะนั้น อ่าต้องสั่งขั้นต่ำสองร้อยเส้นนะคะ แต่ถ้าเกิดสั่งไม่ถึงก็คือโทรเข้ามาคุยราคากันก่อนได้นะคะ ว่าอย่างอะไรยังไง อันนี้คือตัวที่เราโปรเนาะ
และนี่ก็คือสภาพฟาร์มผักที่เราติดตั้งสำเร็จแล้วค่ะ ก็สวยงามแบบนี้เลยลูกค้าที่เป็นตัวแทนของเราหรือฟาร์มต่างๆนะคะ อย่าลืมเข้ามาเหมารับลมหนาวกันได้เลย แล้วโทรมาที่ ศูนย์ สาม สี่ สี่ หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หรือ ศูนย์ เก้า สี่ สาม หก หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง เก้า เราเจอกันใหม่ในโปรหน้านะ สวัสดีค่ะ